ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะฮะการเกาสายเท่ๆนะครับ อย่างเช่นเพลง ที่ผมเล่นมาเมื่อกี้นะครับคือผมไม่ได้เล่นเพลงอะไรเลยแค่คิดออกมาอยาก เกาสายคอร์ดนี้คอร์ดนี้ ตาม pattern คอร์ดนะครับการตามทางคอร์ดนะครับ ก็มีแค่นี้มันก็รู้สึกว่าทำให้เรา เล่นดนตรีแล้วมันมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ ถ้าเล่นเกาสายธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะการเล่นเกาสายธรรมดาแต่ ผมใช้เทคนิคในการ ลากเสียงให้มันยาวแล้วค่อยเปลี่ยนคอร์ดนะครับ นะฮะ ลองเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆคอร์ด C อาจจะไม่ได้จับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เพลงดู เศร้าและมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์ด C คอร์ด F นะครับ มีหลายเพลงนะครับที่ผมรู้สึกชอบนะครับ อย่างเช่นเพลงคิดถึงของ Silly Fools นะครับเขาก็จะกางนิ้วเยอะหน่อยนะฮะใช้ pattern คอร์ด E นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกาสายเท่ๆเราอาจจะไม่ต้องเกาสายตามจังหวะที่ผมเคยแนะนำเคยสอนมานะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ไปแล้ว ยกตัวอย่างอีกสัก2เพลงแล้วกัน อย่างเช่นเพลง คืนจันทร์ของโลโซนะครับจริงๆมันใช้แค่คอร์ด C นี่แหละ คอร์ด C แล้วก็ไปตาม pattern คอร์ดของเพลงนะครับ แค่เราพยายามฟังเสียงว่าเป็นเสียง เล่นแล้วเล่นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรืออย่างเช่นนะครับ ถ้าเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะฮะ เพลงอะไรก็ยอมนะครับ เกาสายเลยนะฮะ ฟังเลยขึ้นต้น A F C sharp minor B minor แล้วก็ E นะครับ ผมจะใช้วิธีเกาสายนะฮะในการเล่นกีตาร์เดี่ยว ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่น3เพลงรวดเลยแล้วกันนะครับ ลองดูตามนิ้วนะฮะ นิ้วมือทั้งสองข้างนะครับ เพลงคิดถึงนะครับ คืนจันทร์นะครับ ต่อมาอะไรก็ยอมนะครับ โอเค วันนี้แนะนำการเกาสายเท่ๆไปแล้วนะครับ มา3เพลงนะฮะ โอเค วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ